สวัสดีค่ะทุกๆ ท่าน สวัสดีตอน 2 ทุ่มนิดๆ นะพี่น้อง ก่อนจะเข้านอนนะคะ พูดคุยนิดนึงนะคะ ทุกๆ ท่านเนาะ ก่อนสิเข้านอนพี่น้อง มาพูดคุยกันนิดนึงค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนสาวทางเกาหลีด้วยค่ะ ทุกๆ ท่านเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ผจญภัยในคลองห้วยนิดนึงพี่น้อง พี่น้อง ความม่วน ม่วนซื่นทางการยกยอยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้ไปถ่ายทำคุณยายคุณแม่เพิ่นพี่น้อง ม่วนม่วนนะคะ อุดรฝนตกแฮงพี่น้อง ตกแต่เมื่อคืน แล้วก็มาตกช่วงตี 4 ตี 5 อีกพี่น้อง ทางนี้แฮงนะคะพี่น้อง แต่ว่าทางอื่นบ่รู้ว่าสิแฮงบ่เนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยก่อนนอนกันนะคะทุกท่าน โอ้ย ขนาดฝนตกมืดๆ ก็ยัง สวัสดีตอนเช้าๆ ไปตอน 2 ทุ่มพี่น้อง เว้าผิดเว้าผิด โอ้ย หาโทรศัพท์ก่อน ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม 20 เนาะ บางคนก็สิเพิ่งเลิกงานเนาะ บางคนก็สิกำลังกินข้าวแลงหรือว่ากำลังอาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็เตรียมตัวเข้านอนแล้วก็มี บางคนก็เพิ่งเฮ็ดการบ้านหรือว่าบอกการบ้านลูกเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ เว้านัวหัวม่วนไปก่อนนอนเนาะพี่น้อง ไผมีเรื่องราวหยังกะเอามาเว้านำกันพี่น้องมื้อนี้ โดนๆ สิได้ไลฟ์สดเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาปานใดพี่น้อง เมื่อยนะคะ มาฮอดก็นอนก็นอนจ้ะ บางคนก็แล้วไร่แล้วนาเนาะ บางคนก็หัวแต่มีน้ำดำนาเด้อพี่น้องเนาะ สวัสดีเพื่อนสาวแม่ลูกอ่อนด้วยค่ะ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องทางช่องยูทูบ และก็พี่น้องทางบ้านอยู่หน้าจออยู่หลังจอ สวัสดีทุกทิศทุกทางเด้อพี่น้องเนาะ วันนี้พบกับน้ำพาลุย channel เช่นเคยพี่น้อง กับบรรยากาศ 2 ทุ่ม 22 นาทีพี่น้อง ยังอยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องว่าความอดทนการไลฟ์สดข้อยนี่ ข้อยสิอดทนได้ฮอดชั่วโมงคือเขาเจ้าบ่พี่น้อง ข้อยอยากทดสอบเจ้าของเนาะ เต็มที่ก็ 30 นาทีพี่น้อง นั่งทนกับทนนั่งมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ไลฟ์สดนั่งโดนบ่ได้พี่น้อง กระดูกสันหลังบ่ค่อยดีนะคะ ก็เลยนั่งนานๆ ไม่ได้พี่น้องเนาะ ทักทายยามก่อนนอน ยามเช้าก็แม่น ยามแลงก็บ่แม่นพี่น้อง ทักทายก่อน 3 ทุ่มก็ว่าได้เนาะ กับบรรยากาศอบอ้าวนิดนึงพี่น้อง ฝนสิกำลังสิถล่มลงมาก็บ่จักเนาะ โอ้ย ซุมเก็บเห็ดก็ได้หลายเนาะ ซุมหาหน่อไม้ก็ได้หลาย ซุมยอปลาก็คักเนาะ จักสิแล่นไปทางใดก่อน มื้ออื่นถ้าฝนตกลงมาอีกก็คือสิได้ไปสะดุ้งอีกบ่ฮะ คือสิได้ไปหาหน่อไม้ หรือว่าสิ โอ้ย ไปหายายจอยบ่ฮะ มื้ออื่นนี่เนาะ ไปเยี่ยมยายจอยบ่เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็เข้ามานั่งพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไม่ตรงเวลานะคะพี่น้อง นานๆ ไลฟ์ทีนะคะทุกท่านเนาะ บางเทื่อก็มี บางเทื่อก็บ่มีเนาะพี่น้อง เวลาเนาะ มันบ่ตรงกันเนาะ บางเทื่อเรามาไลฟ์สดเว้าจั่งซี้ หมู่พวกเวลาก็บ่ตรงกัน ก็บ่ได้มาพูดคุย หรือว่ามาพบปะทางช่องกันเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอลงแล้วมันก็เปิดเบิ่งไผเบิ่งมันจั่งซี้นะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็เวลาเราบ่ค่อยตรงกันพี่น้อง บางคนก็ยากแลงยากงายเนาะ บางคนก็เวลาบางเทื่อก็เฮ็ดงานแหน่ เฮ็ดโอแหน่เนาะ มันบ่ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้อง ต่างคนก็ต่างยากเนาะ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีที่ อ้าว มื้อนี้วันที่ 20 แล้วจ้ะนี่พี่น้อง สิหมดเดือนอีกแล้ว ปีใหม่ก็เริ่มสิเข้ามาแล้วบัดนี้ ผ่านไปครึ่งปีแล้วเนาะพี่น้อง ไวคักแน่หวา ทดสอบเนาะ ทดสอบ น่าจะไม่เกิน 10 นาที <laughs> คิดว่าสถานการณ์ อาจจะเก่งทางเรื่องเฮ็ดคลิปวิดีโอยาว หรือว่าทางเรื่องเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง แต่ว่าไลฟ์สดเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเนาะ มันสิตื่นกล้องบ่ฮึ <laughs> เป็นตื่นๆ เด้ จั่งค่อยไลฟ์สดพี่น้อง ก็เป็นพันได้ชินปานใดเนาะ บางเทื่อมันไลฟ์ไปจั่งซี้ <laughs> ไลฟ์ไปจั่งซี้ก็นั่งไว้อยู่ผู้เดียวเด้พี่น้อง คันเราไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอจั่งซี้ มันก็มีผู้คนเนาะ เราก็ได้เว้าได้ถามได้ม่วนไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าหลายพี่น้อง มื้อละ 5 นาที 10 นาทีก็พอก่อนนอนเนาะ บ่เว้าหลายเด้ ห่าลางคนเพิ่นก็บ่มีเวลาได้มานั่งจ้องหน้าจอนำเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเบิ่งภายหลังจั่งซี้นะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราก็มีความถนัดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็แทบบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอเนาะพี่น้อง ก็ได้มาไลฟ์สดเอา แต่คันเรามีเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอยาวดู๋จั่งซี้ เราก็เฮ็ดของเราไปพี่น้อง เวลามันบ่ตรงกันคือว่าพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างมีความมุ่งมั่นมานะ แล้วก็มีหน้าที่ของตนเนาะพี่น้อง เวลาบ่ตรงกันพี่น้อง เวลาบ่ตรงกัน คันเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอจั่งซี้ ห่าลางคนมาฮอดก็โยนโทรศัพท์ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้าจับได้โทรศัพท์พู้น มาเปิดเบิ่งว่าผู้ใดเป็นจั่งใด มื้อนี้มีคลิปหยังแด่จั่งซี้นะพี่น้อง แต่คันเรามานั่งไลฟ์สดโดนๆ จั่งซี้เนาะ ห่าลางคนก็มีเวลาเบิ่ง ห่าลางคนก็บ่มีเวลาเบิ่ง ถ้าไผมีเวลาก็เข้ามาเบิ่งมาคุยกันพี่น้องเนาะ อันนี้ก็โดนๆ น้ำสิไลฟ์เทื่อเด้อพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ไลฟ์สดดอก เพราะว่าไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเข้ามาแล้วมันก็เมื่อยเนาะพี่น้อง เราก็เฮ็ดคลิปหมดมื้อแล้วจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ก็ได้เฮ็ดเวียกหลายๆ อย่างนำนะพี่น้อง ถ้ามื้อใดว่าง มื้อใดร่างกายโอเคแล้วนี่ก็ลุยต่อนะจ้ะ ก็ได้มาไลฟ์สดให้เบิ่งแด่จักหน่อยนะคะ ผู้ที่อยู่ทางไกลก็สู้ๆ เด้อพี่น้อง ถ้าบ่ไหวก็ลงมาพักบ้านเฮาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำ ให้มีพ่อมีแม่แล้วก็สู้ต่อพี่น้องเนาะ คลิปไลฟ์สด บ่ได้เว้าได้จาจักหน่อยพี่น้องเนาะ ใหม่นำมื้ออื่นพู้นเด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้า เอาไป